นี่ครับ โอ้ ถูกครับปลาบูปลาบู นี่ครับแต้มที่หนึ่งครับ นี่ครับไซส์งามเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ย ตัวนี้ตัวนี้รู้สึกว่าจะเกี่ยว เกี่ยวปากมันครับคุณผู้ชม อุ้ย ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมมาใส่เบ็ดไว้เจ็ดคันครับ มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันนะครับว่าจะได้ตัวไหม ได้ปลาเข็งมาเจ็ดตัวครับได้ปลาเข็งน้อยมาเจ็ดตัวครับเมื่อวานนี้ ก็เลยมาใส่เบ็ดไว้ตรงห้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวได้แต้มไหมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศหมายครับ เดี๋ยวไปดูมาจากทางโน้นดีกว่าครับคุณผู้ชม แดดมันส่องครับ <laughs> มาสายแล้วครับคุณผู้ชม เจ็ดคันครับจะมีตัวได้แต้มหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ลุ้นกันไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ผมเอาเบ็ดมาตีด้วย นี่ครับบรรยากาศเขาเกี่ยวข้าวไปหมดแล้วน่าจะมีหนูนะครับแถวนี้ จะมีหนูสักตัวเนาะ จะมาใส่กับดักหนูดีไหมครับ อ่ะ มาลุ้นไปพร้อมกันครับคุณผู้ชม คันแรกอยู่ตรงนี้ครับ เอาซื้อเก่งเด็กนั่นน่ะแหละ ปลาไม่ขึ้นฝั่งว่าวครับ หล่อนครับตัวนี้ นี่ครับเบ็ดเรา มันบ่มีปลาบ่ครับคุณผู้ชม ตัวนี้จุดเป้าหมายเราเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ยหล่อนครับตัวนี้ก็ได้ โอ้ยจุดเป้าหมายเราเลยนะครับนี่ หล่อนครับ โอ้ย แนวไหนนอน หรือว่ามันบ่มีปลาครับปลาไม่ขึ้นวะท่านนี้ ตัวนี้ก็หล่อนครับ นี่ครับ อืม ใส่แบบทียิบเลยครับคุณผู้ชม ใส่แบบเรียนๆกันเลย เพราะว่าตรงโค้งนี่ผมคิดว่ามันน่าจะมีปลานะครับ โอ้ <laughs> ปลาบูคุณผู้ชม นี่ครับ โอ้ ถูกครับปลาบูปลาบู นี่ครับแต้มที่หนึ่งครับ นี่ครับเป็นปลาบูครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับเป็นปลาบูครับ <laughs> แต้มที่หนึ่งมาแล้วครับคุณผู้ชม เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเสียบไปก่อนเสียบไปก่อน เป็นปลาบูเป็นปลาบู แต้มนี้เป็นปลาบูครับหนึ่งแต้มแล้วครับ มีเสียบปากไว้ตัวหนึ่งนะครับ ที่เหลือเสียบหลังหมดนะครับ ตัวนี้ เหยื่อยังอยู่ดีครับนี่ยังเรียกแขกอยู่เลยครับ นิ่งนิ่งนิ่งอยู่เลยครับ <coughs> หนึ่งสอง สาม สี่คันที่สี่โดนครับคันที่ห้าเหยื่อยังอยู่ครับ คันที่โอ้ เห็นหนวดแล้วครับคุณผู้ชม ปลาปลากดครับคุณผู้ชม นี่ครับ อุ้ยไซส์งามเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ย ตัวนี้ตัวนี้รู้สึกว่าจะเกี่ยว เกี่ยวปากมันครับคุณผู้ชม อุ้ย มาแล้วครับแต้มที่สองครับเป็นปลากดครับคุณผู้ชม นี่ โอ้ย <laughs> ได้ปลาบูหนึ่งปลากดหนึ่งครับ โอ้ คือคือครับคือแล้วครับคราวนี้ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับแต้มที่สองครับ โอ้ เดี๋ยวมาดูครับคันสุดท้ายคุณผู้ชม คันสุดท้ายคันสุดท้ายอยู่ไหม ได้ไหม ทำไมเบ็ดเราเกี่ยวลงงงอย่างนี้ล่ะครับ โอ้ ไม่อยู่คุณผู้ชม นี่ หรือว่าอยู่ไม่รู้ เดี๋ยวผมดูกันครับ โอ้ย หลุดแล้วครับแบบนี้ นี่ครับ ฮะ คุณผู้ชมครับ ได้มาสองแต้มครับปลาบูหนึ่งครับ เจ็ดคันได้มาสองครับเอ้า ถือว่าหมานด้วยครับคุณผู้ชม เจ็ดคันได้มาสอง ก็ได้เป็นปลาบู น้อยหนึ่งตัวครับแล้วก็ปลากดไซส์งามๆหนึ่งตัวครับ นี่ครับเอาเบ็ดมาตีด้วยครับ ใส่เบ็ดไว้แค่เจ็ดคันครับได้มาสองก็ถือว่าโอเคครับหมานอยู่ครับ ฮ่ายังพอมีหมานด้วยครับคุณผู้ชมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ เดี๋ยวเก็บปลากันครับคุณผู้ชม กลับบ้านไปทำกับข้าวกันครับ ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ได้มาสองแต้มครับใส่เบ็ดไว้ ทั้งหมด เจ็ดคันครับได้มาสองก็ถือว่าโชคดีโชคหมานอยู่ครับ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับมีกับข้าวเช้าแล้วครับวันนี้ ฮะ มันหมานครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราครับสุขโขสุขขังมีสตังค์ใส่กันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม